สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับวันนี้ผมยินดีมากๆเลยที่มีน้องๆไว้ใจผมครับสามารถให้ ไอ ดี ผมมาเลยนะครับไม่ใช่ให้มาเลยสิให้มา Review ตัวละครโหดๆที่ผมยิงบาร์เท่าไหร่ก็ไม่เจออย่างคิลเลอร์นั่นเองนะครับวันนี้ครับเป็นโอกาสดีเลยที่ขอขอบคุณน้องต้านะครับที่ ให้ ไอ ดี มาแล้วก็พี่ทัชด้วยนะครับที่ตั้งเจ้าคิลเลอร์ระดับห้าดาวสุดแกร่งเป็นกัปตันให้เราได้รับชมกันนั่นเองซึ่งกัปตันคิลเลอร์ของพี่ทัชเนี่ยเลเวลเจ็ดสิบสองครับค่าพลังโจมตีถือว่าสูงเลยนะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เอช พี ปาไป สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วแต่ค่า Recovery เนี่ยติดลบนะครับเจ้านี้ติดลบนะหากใครใส่ก็ระวังกันสักนิดหนึ่งการกินเนื้อเนี่ยอาจจะไม่เพิ่ม เอช พี ได้มากเท่าที่ควรและความสามารถกัปตันเนี่ยเลยครับที่เป็นที่ถกเถียงแล้วก็ท่าไม้ตายสุดงงนะครับใน เวอร์ชันภาษาไทยที่เขียนไว้งงมากเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันซึ่งความสามารถกัปตันของเจ้าคิลเลอร์นั้นอ่าก็จะต้องโจมตีต่ำกว่ากู๊ดสามครั้งติดต่อกันและไม่ miss ด้วยนะครับก็คือกด รัวเลยรัวเลยสามคนแรกครับเพื่อโจมตีให้มันต่ำกว่ากู๊ดครับแล้วก็คนถัดไปครับจะได้รับพลังโจมตีสูงขึ้น สามจุดห้า เท่าสองคนกับกัปตันแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็เป็น สิบสองจุดสองห้า เท่าเลยทีเดียวเทียบเท่ากับ เรียกว่ามันเป็นความสามารถที่ตรงข้ามตรงข้ามกับลูฟี่เกียร์สามนั่นเองลูฟี่ต้องการ perfect สามครั้งใช่ไหมคุณผู้ชมอ่าแต่เจ้านี่ครับต้องการต่ำกว่ากู๊ดเลยครับต่ำกว่ากู๊ดก็คือโบเลยครับก็คือไม่เป็นอะไรเลยไม่ miss ด้วยนะครับอย่าลืมก็คือสามคนแรกเรากดรัวไปเลยครับเพื่อให้พลังของคิลเลอร์แล้วก็ตัวกัปตันตัวเพื่อนเนี่ยทำงาน สิบสองจุดสองห้า เท่านั่นเองแต่มันจะเสีย damage ไปนิดนึงตรงที่ไม่มี chain damage คูณขึ้นไปนะครับผมอ่ะในเกมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยซึ่งตอนนี้ครับผมก็หาด่านที่มันจะชาร์จสามสิบห้า turn ได้ มาพอสมควรนะครับ <laughs> ก็ก็ งงอยู่เหมือนกันว่าด่านไหนมันจะชาร์จได้เยอะขนาดนั้นอ่ะผมก็มาเจอนี่เลยนะครับสำหรับอ่ะอาลองปาร์คนั่นเองนะครับชั้นบนสุดของอาลองปาร์คเนี่ยเราจะชาร์จกันยังไงนะครับ มาดูกันหน่อย นี่เลยอ่ะเดี๋ยวผมขอชาร์จท่าไม้ตายก่อนนะคุณผู้ชมถ้าจะอยากเห็นอ่าความสามารถเนี่ย เดี๋ยวกดให้ดูทีหนึ่งนะครับกดสามตัวรัวๆยังไงอย่างนี้ครับหนึ่ง สอง สามและคนที่สี่ครับจะเห็นว่ามันเปล่งพลังครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่ากัปตันและก็เพื่อนครับเปล่งพลังออกมาครับนั่นก็คือความสามารถของกัปตันคิลเลอร์นั่นเองนะครับโอเค get นะเอาละครับผมจะชาร์จท่าไม้ตายกับเจ้านี่ก่อนเลยครับ มาครับ ชาร์จกันครับนี่ครับต่อยกันมาครับประมาณ เจ็ดร้อยนะครับ เบาๆเลยนะครับผม ซึ่งมันชาร์จนานมากๆครับเจ้า Killer เนี่ย สามสิบห้า turn ครับ ซึ่งไม้ตายตอนนี้เรียกว่ายังไม่ใช่ไม้ตายที่เหมาะกับการเล่นในใน area โหดๆจริงๆนะ สามสิบห้า turn ใครจะไปยืนสู้เต่าตบเป็นพัน สามสิบห้า turn ครับ ยากแล้วครับผมนะครับผมก็มาดูกันว่าอ่าในคลิปนี้ครับจะได้เห็นท่าไม้ตายกันเลยว่าระดับไหนยังไงนะครับ เอาล่ะก็ชาร์จกันไปนานๆเลยนะครับกับเจ้านี่ครับ เจ้ามนุษย์เงือกเนี่ยอ่าถึกดีนักถึกดีนักงี้ต้องเป็น ตัวที่ให้เราชาร์จ turn ครับสะใจกันไปเลยนะฮะ อ่ะชาร์จกันไปครับค่อยๆชาร์จไปครับ ผมว่าน่าจะเหลือสักสิบห้าแล้วผมค่อยจะไปต่อได้นะฮะรู้สึกว่าถ้าเหลือน้อยกว่านี้เลือดผมจะไปด้วย <laughs> ดูครับ เอช พี นี่เหมือนจะยืนแทงกันไม่ค่อยไหวนะฮะโอเคครับมีเนื้อด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยว ตีดูครับ ผมจะกินเนื้อไปเลยแล้วดูครับคนที่สี่ครับนี่ครับ คนที่สี่ครับเห็นไหมครับเขาได้ boost พลังจากกัปตันขึ้นมาครับเห็นไหมครับนั่นเลยครับผมคือการกดรัวๆสามคนแรกครับเพื่อ boost พลัง ตัวละครที่สี่ ห้า หกให้ได้พลังโจมตี สิบสองจุดสองห้า เท่านั่นเองและถ้าเพื่อนๆกด Perfect คนที่สี่ ห้า แล้วก็หกก็จะได้ Chain Damage ไปด้วยนะครับอ่า get แล้วนะ นี่ครับคนที่สี่ครับเป็นไงครับ นี่ครับป้าบเห็นไหมครับ แปดหมื่น เลยนะโอ้โหคนที่สี่คนเดียวครับซัดไป แปดหมื่น นะครับผมที่ผมทำอย่างนี้ก็คือผมไล่กินเนื้อด้วยนะครับไม่ไหวจะเคลียร์นะครับมาครับกดคนที่สี่ไปครับนี่ครับถ้าเรากดรัวๆอย่างเงี้ยคนที่สามได้โจมตีเร็วๆเรียกว่าโจมตีทั้งหมดด้วยนะโจมตีครบทุกฮิตนั่นเองแต่ว่าไม่ได้กู๊ดนะเออนั่นเลยครับเป็นทริคของผมเลยโอเคครับเราชาร์จกันอีกสักนิดหนึ่งตอนนี้ยี่สิบ turn เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้เห็นท่าไม้ตายนั่นเองอ่ะชาร์จชาร์จกันไปเต่าเราทำงานได้อย่างดีเยี่ยมครับเราก็โดนหอกจิ้มกันไปอืมเจ็บหนักเจ็บหนัก มาครับสิบแปด turn แล้วเหรอสิบเจ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกินเนื้อแล้วก็เอาเจ้า Killer ไปตีครับมาดูครับพลังโจมตี สิบสองจุดสองห้า เท่าโอ้โหรุนแรงครับ กระเด็นเลยนะครับเจ้ามนุษย์เงือกครับอ่า แล้วตอนนี้ครับผมจะเก็บแผงหน้าก่อนนะครับเพื่อจะฟาร์มกระเต่านั่นเองมากินเนื้อกินเนื้อไป นี่ครับอือหือ โอ้โหกระโดดโอ้โหดูซบเราครับโอ้โหซบเรายิงธรรมดาธรรมดาครับ สองหมื่น เข้าไปแล้วนะครับผมเอาละครับตอนนี้แล้วครับได้ชาร์จกันเต็มอิ่มแน่นอนกับเจ้าเต่าไดเมียวสีเหลืองครับเจอกับเต่าไดเมียวสีดำตบชนะทางกันหน่อยมาแลกแลกกระดองกันแล้วแลกกระดองกันแล้ว <laughs> ตีตีอ่ะหมุนหมุนกันอยู่เนี่ยอ่า charge turn ครับ charge turn ครับ นี่ครับ เอช พี เราน้อยมากแล้วนะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะสามารถสู้กับอาลองไหวไหมนะ <laughs> น่าจะไหวนะความสามารถกัปตันเขาโหดมากๆนะครับผมก็คิดมาแล้วนะครับว่าทีมคิลเลอร์นี่น่าจะสู้สบายๆนะครับผม เอาละครับอีกสิบ turn เท่านั้นเองนะ นะครับโดน damage มาครั้งสามร้อยเท่านั้นเองผมว่าน่าจะมาชาร์จตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ <laughs> โอเคไปอยู่กันยาวๆเลยคุณผู้ชมครั้งสุดท้ายแล้วมันเนี่ยตายปะเนี่ยเอาตายตายซะงั้นเลย ไปครับเราเหลืออีกกี่ turn เองโอ้โหเจ็ด turn ครับใกล้ความจริงขึ้นมาแล้วและเราไม่ควรโดน damage แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะโจมตีกันจริงๆนะครับผมซึ่งตัว damage น้อยสามคนครับเป็นใครบ้างครับตอนนี้ครับ กดไปรัวๆเลยครับและคนที่สี่ค่อยมากดดีๆอ่าไม่ใช่อย่างนี้ไม่ถูกนะครับผมผมกดกู๊ดไปคนหนึ่งเห็นไหมโอ้โหโดนฟันมาอีก หนึ่งพัน แม่เจ้านะครับผมอ่ะเอาใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าใจกันผิดนะครับผมไป กดยังไงครับกดยังไงครับกดอย่างนี้ครับสามคนและคนที่สี่กดไปเลยครับและคนที่สี่กด perfect ไว้ครับ และคนที่ห้า หกแล้วก็กด perfect ไว้ครับผมแนะนำให้กดสี่คนแรกรัวๆไปเลยนะครับดูปุ่มกดดีๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับแล้วเพื่อนๆค่อยมากด perfect ดีๆครับอ่ะแต่ผมไม่ได้เล็งเลย เอาดูใหม่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับและดูไว้ครับ อือหือ เอาละครับผมเริ่มมึนกันยัง <laughs> ตัวนี้จะมึนมากนะครับผมว่าลำดับใครตีเป็นใครตีเนี่ยนะครับมาคนที่สี่ครับ โกด โกดอย่างนี้ครับอืมงงไหม <laughs> งงเหมือนกันผมยังงงเลยนะ <laughs> เอาละครับผมดูกันดีๆหนึ่ง สอง สามครับและดูคนที่สี่ครับ นี่ครับ ห้าครับ หกครับอือหือโอ้โหโดนจิ้มมาโดนจิ้มมารุนแรงนะครับรุนแรงนะเนี่ยเอาเลยครับผมใจเย็น คนที่สี่ว่าไง ห้าครับ หกครับเรียบร้อยนะครับ กดจิ้มไปเลยครับสี่คนครับและดูเอฟเฟกต์ของคนที่สี่ไว้ดีๆเพื่อจะกด perfect นั่นเองซึ่งมันจะกดยากนิดนึงนะครับผมโอเคเอาละครับผมตอนนี้มีสามคนนะเล็งสมาธิดีๆเดี๋ยวเราจะพลาดกันไปใหญ่ ดูมีฮอกไว้ครับ โอเค กดเริ่ม เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง <laughs> นะครับ อ่ามาดูอุซบไปครับ อุซบยิงครับนี่ครับ perfect perfect ไม่ไม่เพอไม่เพอโอ้โห กดยากเหมือนกันนะครับ เรียกว่าจังหวะมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ การเล่นทีมนี้มันจะค่อนข้างเปลี่ยนอารมณ์การเล่นไปเลย เนื่องจากเรากดสามคนแรกไปรัวๆแบบนี้ครับทำให้เราไม่ชินนั่นเอง ดูคนที่สี่ไว้ครับ perfect ครับ คนที่ห้า perfect ครับ คนที่หก perfect ครับ เห็นไหมครับ damage สองแสนเลยทีเดียวนะครับผมนะครับ ถ้าเล่นเป็นมันก็มันก็จะเก่งนะครับ เข้าใจไหมครับทีมนี้ครับ มาครับ คนที่สี่ดูลูฟี่ไหมครับ โอเค ตีไปสองแสนสองเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เริ่มจะเล่นเป็นแล้วนะเนี่ย โอ้โห ฝึกกันมึนเลยแหละผมว่านะ โอเคครับ ผ่านไปได้แล้วนะครับผม และมาถึงช็อตที่ อะไรเนี่ย เจอกับอาลองครับ นี่หมดในเรื่องทำงานด้วยนะครับ ช็อกเลย <laughs> นะครับผม มายังไงครับลูฟี่เราไม่ยอมครับ จะใช้นามิเป็นเครื่องมือเหรอ ไม่มีทางแน่นอนครับ นามิเป็นคนขับเรือของฉัน มาครับ ต้องเก็บใครก่อนครับ ฮาจิแน่นอนนะครับผมป้า อ่า มาเลย ยังไงดี ตีใครก่อนดีเนี่ย โอ้โห ตีแรงมากๆ นี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยจะตายอยู่แล้วนะครับ อาลอง โอ้โห แค่แค่เชทีเดียวนะครับ ยังไม่ได้กด perfect เลยนะ ถ้า perfect ไปนี่คุกเข่าไปแล้วนะครับ มีกระเด็นด้วยนะครับผม เอาเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ มาดูความสามารถท่าไม้ตายของคิลเลอร์กันหน่อยดีกว่า หลายคนนี่งงกับท่าไม้ตายเหลือเกินครับ ท่าไม้ตายของคิลเลอร์ครับ เขาจะลดเลือดของเราครับ จนเหลือหนึ่งครับ จากนั้นเขาจะโจมตีใส่คู่ต่อสู้ด้วย พลังโจมตีร้อยเท่าของ Attack ของคิลเลอร์ครับ นี่ครับผม อืม โอ้โหแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยทีเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมแสนสองหมื่นครับ รุนแรงมากๆครับผม โอ้โห สุดยอด นะครับ นี่ครับ เอช พี เราเหลือหนึ่งแล้วนะครับ และถามว่าจะใช้ท่าไม้ตายของของทั้งคู่ได้ไหมเนี่ย เออ ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าว่าใช้คนจะเป็นยังไง เราจะตายไหม <laughs> ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้นะ เอช พี เหลือหนึ่งอยู่แล้ว ใช้ไม่ได้นะครับผม โอเคครับ เราประเด็จศึกกันเลย ใช้คิลเลอร์ตีดีกว่านะ เดี๋ยวใช้เต่าตีมันจะฮาไป นี่เรียบร้อยครับ อาลองของเราครับ โอเคครับเพื่อนๆ get ความสามารถกัปตันที่ใช้ค่อนข้างงงแล้วก็อ่าท่าไม้ตายที่ภาษาไทยเขียนงงงงมากเลยใช่ไหมครับเอาละครับเห็นกันชัดๆแล้วนะมันจะลด เอช พี เราก่อนนะครับจนเหลือหนึ่งจากนั้นค่อยโจมตีอย่างรุนแรงใส่คู่ต่อสู้หนึ่งคนนั่นนะนะเห็นไหมครับอ่าลองลงไปกอง หนึ่งแสนสองหมื่น damage นั่นแหละครับนั่นคือท่าไม้ตายของคิลเลอร์นั่นเองโอเคครับหลายๆคนคงเอาไปใช้เล่นได้อย่างถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สำคัญมากๆเลย ใครมีตัวคิลเลอร์แล้วยังเล่นไม่เป็นเนี่ยเสียดายมากๆนะครับเก่งนะเก่งมากๆเลยตัวหนึ่งเลยนะครับที่สามารถถล่ม area ปกติได้สบายๆเลยนะครับเห็นไหมครับเลเวลตัวละครของน้องต้าก็ไม่ได้สูงนะครับผมจัดไปเลยนะ โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอขอบคุณน้องต้าแล้วก็พี่ทัชอีกครั้งหนึ่งในการตั้งกัปตันให้ผมแบบนี้ครับสละเวลากันขนาดนี้เพื่อคลิปของผมเนี่ยขอบคุณซึ้งใจจริงๆเลยนะครับผมโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นใครที่ผู้ชมอยากให้ Review กันเหลือเกินเนี่ยก็อย่าลืมบอกมาทางใต้คลิปนี้หรือบอกไปทางแฟนเพจ Boyzteel Basic ก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ